สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
วันที่ 18 สิงหาคม 2564 นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งที่ 64/2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อพิจารณาและลงมติเห็นชอบออกคำสั่ง ปิดชุมชน 1 สามัคคีชัยซอย 9 ถนนสระบุรีหล่มสักตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์หลังตรวจพบมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในชุมชน ทั้งนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ร่วมกับคลินิกหมอครอบครัวโรงพยาบาลเพชรบูรณ์สาขาคลองศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ตรวจพบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน1คน ซึ่งอาศัยที่ชุมชน 1 สามัคคีชัยซอย 9 ซึ่งผู้ติดเชื้อนี้ได้มีการสัมผัสใกล้ชิดกับบุคคลในครอบครัวและคนในชุมชน ซึ่งทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อเป็นวงกว้าง เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในการนี้กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับคลินิกหมอครอบครัวโรงพยาบาลเพชรบูรณ์สาขาคลองศาลาดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงสูงของชุมชนที่ 1 สามัคคีชัยซอย 9 จำนวน 214 คน พบผู้ติดเชื้อจำนวน 39 คน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นในการที่จะระงับยับยั้งและเป็นการป้องกันการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไม่ให้แพร่กระจายออกไปในวงกว้างนอกเขตพื้นที่ จึงออกคำสั่งปิดชุมชน 1 สามัคคีชัยซอย 9 จำนวน 50 ครัวเรือน ประชากร 182 คน ตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายน 2564 ห้ามประชาชนในพื้นที่ในซอยสามัคคีชัย 9 เดินทางเข้าออกเว้นแต่มีเหตุจำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ประจำด่านคัดกรองของชุมชน งดกิจกรรมทุกประเภทที่มีการรวมกลุ่มของบุคคลที่มีจำนวนเกินกว่า 5 คนยกเว้นการจัดงานศพให้มีบุคคลเข้าร่วมกิจกรรมได้ไม่เกิน 20 คน และต้องมีการขออนุญาตจากนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์รวมทั้งให้มีการดำเนินการตามมาตรการ DMHTTA โดยเคร่งครัด
หากพูดถึงอากาศประเทศไทยนะคะก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่ามี 3 ฤดู คือฤดูร้อน ร้อนมาก และร้อนมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ไปเจอไอเดียน่ารักน่ารักของปุ๋ยยี่ห้อหนึ่งที่เขาทำแผ่นป้ายขนาดกำลังพอดี มีสายรัดเรียบร้อย ใช้งานง่ายสำหรับชาวนาเอาไว้ใส่สะพายหลังกันแดดค่ะแถมมีข้อความให้กำลังใจ ซึ่งทางเจ้าของไอเดียดีๆ นั่นก็คือปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันเต็มแรงของทางบริษัทเทราโกนะคะก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะคะเพราะว่าแดดเมืองไทยนั้นร้อนขึ้นทุกปีแล้วมาคอยติดตามกันว่าคู่หูเกษตรกรเต็มแรงอย่างปุ๋ยตามงกุฎจะมีอะไรออกมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยกันอีกค่ะ